จากเหลือจากตำแล้วต้มกิน
เออ
ต้มใส่น้ำตาลคือว่านี่แหละ
อันนี้เพิ่นสิฝากไปศรีสะเกษเนาะนี่เนาะ
ว่า
โอ้ยขอบคุณหลายๆบ่แม่นน้อยๆได้อนี่
เออ
ตำกินได้หลายโคกอยู่นี่บ่ต่ำกว่าสิบโคก
ที่ที่โคกห้าโคกคนนี้
เออ ไปต้มเนาะไปเชื่อม
นี่ครับพี่น้อง
ขอบคุณหลาย
ขุดบัวนะครับหัวบัวนี่พื้นที่แค่ <laughs> ประมาณหนึ่งตารางศอกเนาะอันนี้พวกเกียวตัวนี้ตัวใหม่อันนี้พื้นที่หนึ่งตารางศอกนะครับได้หน่อยได้หลายไปในพี่น้องลองเบิ่งนะครับ ผมว่ามันได้บ่ต่ำกว่าสองกิโลถ้าไปชั่งน้ำหนักนะครับนั่นบ่แปลกเลยที่ว่าพื้นที่ไร่ก็กว่าได้ปีละสี่ห้าหมื่นเนาะ อ่ามีรายได้ปีละสี่ห้าหมื่นแล้วก็มื้อหนึงก็มีรายได้บ่ต่ำกว่าพันกว่าบาท นะครับรายได้ขึ้นอยู่กับกำลังขุดขุดได้หลายมีแห้งขุดหลายก็ได้หลาย นะครับมื้อนี้ก็ขอบคุณอ่าเพื่อนเพ่นอ่า เพ่นได้เนาะ
แม่น
เพ่นแพงสาระ
เพื่อนเดียวกัน
บ้านไหน
หาดแพง
บ้านหาดแพง
อืม
ตำบล ตำบลหาดแพง อำเภอศรีสงคราม
อำเภอศรีสงคราม
จังหวัดนครพนม <laughs> ว่าเป็นน้องๆอยู่ทั้งอุบลเนี่ยทั้งศรีสงครามเนี่ยนะครับ อ้าวกับป้าพี่น้องมาเบิ่งอาชีพใหม่เนาะจริงๆมันอาชีพใหม่เป็นอาชีพเก่านั่นแหละแต่ว่า
เก่ามาหลายปีแล้ว
มีมาตั้งแต่สมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายเฮา
ทำไมตั้งแต่เป็นหนุ่มตั้งแต่ยี่สิบปีหลัง
เออ เออยี่สิบสามสิบปีพุ่นละ
นี่เจ้าของผู้หาเงินสวัสดีครับ <laughs> โอ้เขาเอิ้นอีหยังวะนี่
นี่
อันนี้เขาเอิ้นหยังเกาะ
ไรบัว
ไหลบัว
ภาษาไทยเขาเอิ้นไรไรบัว
บ้านเฮาเอิ้นว่าหัวบัวเนาะ
เขาก็เอิ้นว่าหัวบัวหรือรากบัว
เอ้ยหัวบัว
อืมรากบัว
อืมหากบัวเอาจับเบิ่งจับเบิ่ง
อืม
จับเบิ่ง มันเป็นจังไดหัวมันมีจักชนิดจักประเภทแยกเป็น
มันมันก็มีแบบนี้แล้วบ่ได้แยก เออมีมีแบบนี้ แต่ว่าหัวน้อยหัวใหญ่มันก็มีปนกันอยู่
เอ่อตัวใดมันแสบแสบหรือมันแสบคือกัน
แซ่บคือกัน แต่ว่า
ตัวนี้มันมียอดเป็นจังไดตัวมียอดนี่
อันนี้คือหมายความว่ามันทุดแล้ว
มันสุดแล้วบ่
เออมันทุด มันสิมีสองท่อนแต่ละหัวสองท่อนจังซี่
เออ
บางอันก็สามก็มีต่อกันไปจังซี่
อืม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 
อืมต่อกันไป แต่ว่าบัดนี้เขาเขาเอาเบิดแล้วคือมันยอดทุดมันคือเป็นแบบนี้บัดนี้ คือแบบนี้นี่สุดแล้วนี่
อันนี้ถือว่าใหญ่สุดบ่นี่
ใหญ่สุดแล้วนี่นี่ใหญ่สุดแล้ว
เอ อ
อันนี้ถือว่ารุ่นกลางนี่รุ่นนี่รุ่นกลางนี่บางเชี่ยวนี่ใหญ่สุดแล้วนี่ หมดเท่านี้
ไร่กว่าๆนี่ ปีหนึงได้ประมาณจักหมื่นเอาโดยทั่วไป
บ่ได้เก็บยอดจักเทื่อ
เออ บ่ต่ำกว่า
บ่ต่ำกว่า บ่ลดห้าหมื่น
ปีหนึงน่ะ
เออ
บ่ต่ำกว่าห้าหมื่น
เออต้อง
โอ้ย เป็นอาชีพที่เมื่อยเทื่อเดียว
อืม
เอาลองเบิ่งเอาจังไดวิธีขุด
ปีมันน้อยเนาะคือปีน้ำบ่ขึ้นมาส่งน้ำบ่ส่งนี่ก็ได้อยู่ สองสามหมื่น
โอ้
แต่ปีปีใดที่น้ำไหลมามาไวมันมันสมบูรณ์เนาะ มันสิงอกขึ้นมาหลายๆเต็มหมดพื้นที่นี่มันบ่ว่ามันก็ได้คือว่า
มันขึ้นกับความสมบูรณ์นำเนาะ
เออ ถ้าน้ำพอมัน
เออ
แต่ว่าดินนี่ต้องให้ดินดินดินหม้อเนี่ยจะเป็นดินอย่าเป็นดินแข็งเกินไปที่ปลูกต้องให้เป็นดินทรายดินทรายปนดินดำเฮานี่มันที่เป็นดินดินนุ่มเนาะ
เออดินอันนี้ออกดินทรายปนปนดินตมเนาะเออดินดำนุ่มๆมันมักจังซี่
แต่มันงอกขึ้นมา อันเฮาเพชรจังซี่นี่ทำเฮาพรวนดินมาแล้วนี่
เออ <laughs> สำพวนดิน
เออขุดนั่นถมไว้คือเก่า
เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่เห็นบ่เห็นอันต้นบัวเด้อนี่บ่เห็นสายบัวแต่ว่า
บัวตัดต้นมันแล้วตัดออกไปแล้ว
เออเพิ่นตัดออกแล้วนะครับตอนนี้กำลังขุดหาอันนั้นมันอยู่ เอามื้อนี้ รบกวนหมู่พวกขุดให้พี่น้องเบิ่งเมื่อยเนี่ยก็ทนเอา <laughs> ฮีโดนๆมาบอกกันเทื่อนึง
คนขุดก็จะแก่แล้ว
เออคนขุดก็บ่ได้แก่ดอก เกิดไว้ซื่อๆเออ
โอ้ยขุดไปนี่เป็นสิบกว่าปีแล้วเด้ มันก็มันยังบ่ดับมันก็ขึ้นมาใหม่แต่ถ้าเฮาบ่ขุดปล่อยตามธรรมชาตินี่บ่เกินสองปีมันสิหายสาบสูญไปเลย
เป็นอะไรก็
บ่มี
โอ้มันหายสาบสูญ
เออ มันสิบ่มีเลยนี่เนาะมันเห็น
อืมโอ้เห็นนอแล้วเนาะ
เออ
ถ้าเห็นนอเท่ากับเห็นหัวมันบ่
เออ นี่นี่เห็นบ่
เออเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเบิ่งนี่นี่นี่
นี่เนาะมันเห็นซับแล้วหั่นจะลัดแล้วหั่น
อันนี้อันนี้ใส่มันบ่นี่
หั่นแหละยอดมันเลยหั่น
บ่
บ่บ่
อันนี้บ่
อันนี้ต้นต้นต้นนี่นี่นี่เออแต่แต่ว่ามียอดแล้วนี่
โอ้นี่นี่ยอดมันนี่ ใส่ละกล้องเออนี่ยอดน้อยๆนี่เนาะ
นี่เอออันนี้นะถ้าเงามันสิไปนี่เบิ่งตรงนี้
อืมเอาเพิ่นหูทิศทางมันไปเอาลองเบิ่ง โอ้นี่บ่ยอดมันเดี๋ยว นี่บ่นี่บ่ยอดน้อยๆนี่บ่
เอออันนั้นก็แม่นยอดน้อย
เออเอาเบิ่งบาดนี้สิเห็นหัวมัน นะพี่น้องความอุดมสมบูรณ์อยู่ใต้ขี้ดินนะ
มันมันมันมีอันอยู่แถวบึงกาฬแถวหนองคายเขาเจ้าเฮ็ดแบบคือกันนี่แหละ
ใต้ขี้ดิน เออ
อันนี้นี่ มันจะมีอะไรบ้างก็เป็นนั่น
เริ่มเห็นแล้วแม่นบ่นั่น
อืม
เออนั่นเห็นบ่ยอดมันโผล่ขึ้นมาบัดนี้เฮาก็ขุดน้ำลงไปแม่นบ่
ตามลงไป
อยู่อีกชั้นหนึงนั่นเดี๋ยวมันซับหัวมันแล้วบ่นั่น
บ่แม่นนั่นน่ะ
อันนั้นอันนั้นไหลมันบ่
นั่นล่ะ นี่มันก็ขาดจะไปแล้วนี่
หากมันเนาะ แสดงว่าตัวนี้น่าจะหลายเนาะ
แสดงว่าแสดงว่ามีแล้วนี่นั่นนี่นั่นนี่
อืม นี่
มันมันยานมันขาดที่ซื้อเด้อวะ
บ่พอตารางเมตรหนึงมันสิได้จักหัวลองเบิ่งเด้อบ่ให้เพิ่นขุดหลายดอกมันสิเมื่อยเพิ่นสิเมื่อย
นั่นนี่นั่นนี่มันแม่นแล้วนี่
เออ
ยอดมันแล้ว
เริ่มเห็นยอดขาวๆนี่เด้อเบิ่งเด้อนี่เด้อ นี่ขาวๆนี่นี่นี่เห็นบ่แสดงว่ามันมีหัวล่ะอุปกรณ์มีสองอย่างก็คือจกกับเสียม
ตกขุดซะก่อน
เออจกขุดเปิดหน้าดินแล้วก็ ทีนี้ก็มาขุด ขุดน้ำลงไปเพื่อให้เราเห็นยอดมันแล้ว เฮ้ยเนาะ จะแม่น เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ปีหนึ่งบ่น้อย นี่คือหมู่พวกฮักแก่นกันตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเรียนหนังสือนำกันพ้อกันปีละเทื่อ <laughs>
อืม
เฮ็ดจังได๋มันจึงสิบ่สับหัวมันต้องฮู้ทิศทางบ่เอ้าเสียมสับแล้วบาดนี้
หูทิศทางมันไป หูทิศทางมันไป
สับก็บ่เป็นหยัง
ครับกระยามัน
มันก็ยังได้อยู่ตัวโอ้
นี่มันไปทางไหนก็หู้เลยนี่
เบิ่งๆนั่น
นั่นเห็นบ่มันเป็นหัวแยกเลยนี่
เออเห็นเออนั่น
นี่มันมาทางพี่ตัวนี้
เออมันว่าพี่ฮู้ทิศทางมันเนาะบัดนี้เนาะ
เออหูทิศทาง
ฮู้ทิศทางมันก็ขุดต่อระวังแต่สิไปถือตัวอื่นเท่านั้นล่ะ
เราเสียกระทับอยู่ดิ
อืม นั่น
มันสิมีแค่หัวละสองท่อนสามท่อนบ่เกินนั้น
เออ
ก็มาถึงหัวยาวก็สามท่อน
มันเป็นท่อนไผท่อนมันเนาะ
เออเห็นบ่เห็นบ่นี่
เออใส่ความพยายามเนี่ย
เสียมมันค่อยแค่ก้อนลงไป
ถ้าหัวใดที่มันบ่สับนี่มันก็งามมันก็ได้ราคางามเนาะ
เออ มันก็
หรือจังได
แม่ค้าก็ถึกใจบ่ซื้อนะ
เออผู้ซื้อก็สิบ่เลือกเพราะว่าเห็นตัวมันงามแล้ว
เออ
โอ้นี่ได้มาแล้วได้มาแล้วได้มาแล้ว
ขาดแล้ว
เออ
โอ้ย
โอ้มันยังมีอีกท่อนหนึงผุนต่อไป
มันมันจับเอาเท่านึงแล้วนี่
ชมเบิ่งตัวนี้
มันเป็นหัวปิ้งมันหัวติ้งมัน
ฮะ เออหัวติ่งมันบ่นี่เออ
เออมันที่มันขาดบางอย่างนี่
นี่ครับพี่น้องเอาจังซี่ล่ะนี่ ลึกจากอันนี้ลงไปประมาณฟุตหนึ่ง
ประมาณฟุต
เออประมาณฟุตหนึ่ง เป็นไง <laughs> ดึงเอาเลยบ่โยกเอาเลยบ่
ไปไกลโพด
เออโอ้ยนี่ถอดออกมาเบิ่งโอ้ยหัวบัวใสเนาะอันนี้เขาเอิ้นจังซี่เนาะ
หัวปลายมันนี่
เออตัวนี้มันใสหวานตัวนี้
เออ
หวานหอม
มันมัน
อืมตัวนี้ได้สองท่อนสองท่อน
อืม
อืม เอาเอาตัวนี้เบิดก็พอเด้อ
ยังอีกอยู่พี่
มันมันมีเห็นบ่นี่ตารางศอกเดียวนี่ได้หัวที่สองที่สามเห็นแล้วสี่หัวเนาะ เบิ่งแต่ละพี่น้อง พื้นที่นิดเดียวนี่หัวมันเป็นไกลๆกันอยู่โยกกันเลยบ่ดึงปันดึงเอียนตัวนี้
ประมาณกระนำไปอีก
โอ้โห
โอ้ยขาดครับ
ขาดบ่เป็นหยังดึงเอา
อืม
โยกอีกโยกอีก
มันมัน
นั่นนั่น โอ้ยตัวนี้ออกมางามแฮงตัวนี้บ่ต้องขุดเพราะว่าโยกเอาเลย
อืม
ดินทางใต้มันหลวม
คันดินบ่
เออโอ้ยงามแฮงงามแฮงงามแฮง
คันดินบ่รวมก็คือขุดต่อไป
เออ เห็นบ่ล่ะตารางตารางศอกเดียวนี่ได้ไปสี่หัวแล้วพี่น้อง สี่หัวแล้วหัวที่หายังเห็นอยู่เนาะ
ยังมีอยู่
เออเอาเอาตัวนี้ขึ้นกับพ่อแล้วมันสิเมื่อย พูดอ่ะ หัวที่สี่ที่ห้าหกหัวอยู่นี่อยู่หม่องเดียวนี่เป็นกาดกาดกันอยู่ อือหือถุนยังมียาวอีกเฮ้ยเสียมซับแล้วมันมันเจิดขึ้นเทิงน่ะ
ว่ามันขึ้น
เออ เอาค่อยๆค่อยๆดึงโยกเอาโอ้มันหัวเดียวกันมันออกสองทาง
อืม
สองทางเอาเบิ่งพี่น้องเอาเอาเอา ดึงปันดึงปลาไหลเอารถมานี่ มาแล้วมาแล้ว หัวสุดมันนี่มันหวานได้แต่เก่า
หวาน
เออมันใสเขาเอิ้นบัวใสหัวบัวใส เอาไปเชื่อมนี่สุดยอดเลยครับ โอ้ย เอาว่างลงเบิ่งบาทนี่ ตารางศอกเดียวนี่เบิ่งพี่น้องนี่ได้เป็นกิโลเนาะ เอ้ยนี่คือวิธีการขุดขุดหัวบัวครับหลังจากเขาได้แล้วไปเฮ็ดจังไดกินแน่นี่
ก็หมายความว่าเอามีดถากเปลือกออกไป ถากเปลือกถากออกถากออก ถากออกแล้วแล้วก็ มาหั่นล้างดีๆแล้วหั่นเป็นแว่นๆหั่นเป็นแว่นแล้วก็
เออ
ตำ
ตำกินก็ได้ตำตำคือเฮาตำส้มนี่บ่
ตำคือตำมักหุ่งตำ
โอ้
แต่ว่าใส่ตำใส่มะขามเปียก
เครื่องปรุงก็คือตำส้มทั่วไป
คือกัน
อ่าถ้าถ้าเป็นสูตรของมันก็คือใส่มะขามเปียก
สูตรของมันที่อยากให้แซ่บคักใส่มะขามเปียก
อืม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 
ใส่มะขามเปียกนี่ ใส่ปลาแดก ปลาแดกบ้านเฮา ปลาแดกพื้นบ้าน หรือจะเป็นปลาแดกขวดก็ได้ปลาแดกเป็นขวดที่เขาติดกาว่าของแม่นั่นแม่นี่นั่นน่ะ
โอ้ปลาแดกต้มเฮาน่ะเนาะ
ปลาแดกต้มเป็นขวดนั่นน่ะเป็นแบบว่ามันเทออกมาเป็นน้ำมันบ่
เออ
เทออกมาเป็นน้ำ เอาเอามาตัวนั้นแหละเอาใส่เลย อย่าไปเอาน้ำปลาใส่
บ่บ่เข้ากันบ่กับน้ำปลา
บ่
มันเป็นสูตรลับพิเศษ
เออมันมันมันบ่เข้ากันกับน้ำปลา
อืมอืมอืม
ตำได้เฉพาะใส่ปลาแดก
ที่นี่นอกจากเข้าไปตำส้มแล้วเฮ็ดจังไดแน่
ตำส้ม
เมนูอื่นเมนูอื่นเอา
คำว่าอยากตำส้มก็หมายความว่าเฮ็ดคือกันนี่แหละเอาไปทากเปลือกทากออกหมดทากออกหมดทากออกหมดคือปอกมังหุ่งนี่
เอาเปลือกก่อนปอกเปลือกออกก่อน
เออแล้วบัดนี้เฮาก็หั่นเป็นแว่นๆหั่นเป็นแว่นหนาแน่บ่บ่ต้องบางปานใด
เออ
แว่นละไข่ข้อมือพี่ละท่อนนึงท่อนนึงไข่ข้อมือ
อืม
เออแล้วเฮาต้มน้ำต้มใส่น้ำตาล
ต้มใส่น้ำตาล
อ่า
กินน้ำหรือกินหัวมัน
กินได้ทั้งน้ำทั้งหัวทั้งตอน
อ๋อเป็นลักษณะคล้ายๆกับเชื่อมนี่บ่
อ่าแบบเดียวกับ
บัวเชื่อมเนาะ
กินได้ทั้งตอนทั้งน้ำ
เออ นี่เมนูยังง่ายๆสองเมนูเนาะ
ถ้าลองคนอยากคักแน่เติมกะทิลงไป
<laughs> ใส่กะทิเป็นของหวานเลย
เออ
โอ้ ตัวนี้ขุดคู่มือบ่หรือจังไดขุดคู่มือ
ขุดคู่มือ นอกจากว่าเมื่อใดเมื่อยบ่อยากลง
อันนี้ขายจังได
อันนี้บ่ทำเขาขายเขาขายเป็นกำไปนี่
โอ้มันเป็นกำขาย
กำไรยี่สิบบาทแล้วนี่
กำละยี่สิบบาทสามหัวนี่ กำบ่น้อยได้นั่นไปตำได้โคกหนึงแม่นบ่นั่น
ถ้า ถ้าถ้าตกไปตลาดแล้วนี่ตกไปฮอดตลาดเนาะแม่ค้าไปแล้วนี่
อืม
เอาไปจากเฮาแล้วนี่ กำนึงนี่เขาสิขายกำละห้าสิบบาท
กำห้าสิบบาทพุ่นอ่ะ
เออเดี๋ยวไปถามก็ญาติในตลาดนั่น
<laughs> มัน
กำละห้าสิบซ้ำนี่
มันแพงกว่าอยู่นี่อยู่แล้ว
แพงแพงกันอยู่ในเฮาในสวน
เอ อ อืมเอาบาดนี้เป็นจังไดรายได้
ได้ได้ก็
รายได้แต่ละมื้อขุดได้ประมาณ
มื้อละ
จังได
มื้อละพันสี่พันห้า
มื้อละพันสี่พันห้าร้อยบาท
เออ มื้อใดมื้อใดว่าบ่เมื่อยว่าขยัน
เออ
ขุดตั้งแต่เช้าเจ็ดโมงนี่ฮอดค่ำปึ๊บห้าโมงเลิกนี่ไปล้างไปยังเรียบร้อยมัดเป็นกำได้นี่ก็ได้มื้อนึง
ตลาดบ่มีตัน
บ่ตัน
มื้อหนึ่งพันกว่าบาทก็เบิด
เออหมด มื้อมื้อละพันสี่พันห้าอย่างนี้
ข้อจำกัดอยู่ที่แห้งผู้ขุด
คำบ่เมื่อยขุดได้หลายแห่งหลายแห่งดีไหมค่าเนี่ยเอาได้หมดมื้อละสองพันก็ได้
เออ โอ้มันมันไล่ได้มันจำกัดอยู่ที่แห้งคน
ครับอยู่ที่แห้งนี่แหละ
เออ
ที่แห้งครับ
อ่ามื้อนี้ก็ขอบคุณ
อ่า
เพื่อนเพ่นนะครับที่ที่มาเป็นตัวอย่างในการ
อ่า ที่อัน
หาอาชีพอาชีพอยู่ใต้ดินสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำสำหรับพี่น้องผู้สนใจอยากจะศึกษาเรียนรู้เอาไปใส่ในท้องถิ่นของตัวเองก็ติดต่อมาได้ที่คุณเพ่นเนาะแพงสาระบ้านหาดแพงมาเบิ่งงานตัวนี้ได้มาศึกษาวิธีปลูกแต่ว่าตัวนี้บ่ได้ปลูกยากมันขึ้น
อ่า ปลูกง่ายปลูกตัวเดียวแล้วจบ
ปลูกปลูกแต่ที่แรก
ปลูกตัวเดียวจบ
ปลูกที่เดียวจบนะครับอ่ะมื้อนี้คือสิเมื่อยเนาะจะได้ขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนเด้อ
อ่าอ่า
ขอบคุณหลายๆโชคดีปีใหม่
ขอบคุณ